ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist Link Evolution นะครับ เป็นเกมของ Steam นะ ผมก็จะมาเล่นต่อจากครั้งนั้นนะครับ โอเค น่าจะเป็นนี่นะ Happy Lady นะครับ โดยเราจะได้เล่นเป็น Jonouchi นะครับ เราจะใช้แค่ Story Deck เล่นเท่านั้นนะครับ ก็ตามที่ผมได้บอกไปในคลิปแรกว่า ถ้าเราใช้ deck แบบจัดเองไปเล่นนะ มันจะโกงไปนะ โอเคเราเริ่มทีหลังนะ เพราะผมชอบดูเชิงก่อน อุ๊ย ใบนี้ใบอะไรอะ ใช้ได้เลยเหรอ เอาอะไรดี ทำเวทการเวลา อ๋อ ใช้ดีว่ะ อันนี้เอาเวทฟิล ขึ้นมือนะครับ โอเค ถ้าเอ็ดการ์ดของ Jonouchi ตอนนี้ก็จะเป็น จอมเวทการเวลานะครับ เป็น Time Wizard อันนี้ก็จะเป็น เอาการ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นขึ้นมือเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ฟิวชั่นได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เรามี Baby Dragon นะครับ แล้วก็ Time Wizard จะรวมร่างเป็น Thousand Dragon ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว เราแปะเวทฟิลไว้ก่อน มี Baby Dragon 2ตัวก็ลง Baby Dragon ไปตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ฟิวชั่น โอเค ฟิวชั่นได้ Thousand Dragon นะครับ พลังโจมตี 2004 ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ แต่มันก็ดีอะ โอเค battle เราจะเอาตัวที่มีพลังสูงสุดตีก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องกันเผื่อว่า ฝั่งนู้น defense มันจะเยอะนะ อย่างเมื่อกี้ 1,400 ถ้าเราเอา ใช่ไหม1,400 ถ้าเราเอา Baby Dragon ไปตีเลย มันก็จะไม่ตายแล้วเราก็เสีย life นะครับ ว่าจำ skill ไม่ค่อยได้เลยว่ะ deck Jonouchi เอาจอมเวทกาลเวลาขึ้นเผื่อไว้ดีกว่านะครับ เผื่อแบบมันพลิกเกมนะ เพราะจอมเวทกาลเวลามันจะเป็นการทอยเหรียญนะ โอเค battle ตี ถ้า deck Harpy นี่ถ้าเกิดเป็นการ์ดพวกเวทมนต์กับดักที่ต้องระวังจะเป็น ไม้กวาด Harpy นะครับ ที่ว่าสามารถทำลายช่อง trap แล้วก็ spell ของเราได้ทั้งหมด มี Monster Reborn แล้ว อันนี้1,300ไม่คุ้มอะ แต่เอามายำตีนเลยก็ ไม่คุ้มนะผมว่า โอเค ตีไปก่อน โอเค end turn ครับ ก็ถ้าเกิดฝั่งนู้นมันไม่ทำอะไรเราก็ตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ผมว่าจบ โอเค มันเริ่มเซตการ์ดเวทมนต์กับดักแล้วนะครับ อันนี้ต้อง flip ไปเลยโอเค เอา Baby Dragon โจมตีได้โดยตรงนะครับ เป็น Direct Attack อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห มาเต็ม End phase เลยครับ turn หน้า Baby Dragon ผมไม่น่ารอดละ ดูทรงโอ้โห ลงเต็ม เฮ้ย แม่เกมพลิกไปเนี่ย Select one spell card ของคู่แข่ง use the effect no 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 โอ้น่ารำคาญว่ะใช้เลยแล้วกันโอเค ต้องรับไปก่อนนะครับ เราทำอะไรไม่ได้เลย เจอไปให้หมด 4 ดาวนะครับ Destroy all level 4 โอเค ตอนนี้พลังมันเยอะมากนะ ผมก็คงต้องใช้เจ้านี่แหละ ผมว่า Time Wizard ลุ้นเลย หัวหรือก้อย หัวหรือก้อย ชอบหัวนะ เอาแล้วไง ถ้าตราบใดที่เรายังทำลายไอ้นี่ไม่ได้เราก็สู้ Happy Lady Sister ไม่ได้นะ ตอนนี้เรามี life 7,600 turn หน้าก็ถ้าเกิดมันไม่ลง monster เราก็เข้าไป 2,450 นะ ยังจะดอได้อีก โอเคถ้า turn หน้าเราแก้เกมไม่ได้เราแพ้แล้วนะ ผมว่าทางแก้เกมมีทางเดียวนะตอนนี้ จอมเวทกาลเวลา ไม่อยากใช้เลยแต่ก็ต้องใช้อะ เพราะนี่จะเป็นการแก้เกมครั้งเดียวแล้วเพราะว่าถ้าแก้ไม่ได้ผมแพ้แน่ โอเค ยังเชื่อมั่นในหัว นี่ไงครับ ได้ผลพอดี ลงแอคไรเดอร์ไปเลย โอเค จอมเวทกาลเวลาโจมตีโดยตรง turn หน้ามันแก้ยากแล้วนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค อุ้ยการ์ดโคตรโกงขึ้นมาถูกจังหวะเป๊ะ อันนี้ 1,100 1,300 เราจะลง monster ที่ว่าเป็น เผ่า Earth นะครับ Earth หมดเลยไหม ก็ Earth หมดนี่ เอาพลังเยอะๆ โอเคลงนี่ โจมตี Happy Lady ไปแล้วก็ Act Rider โจมตีโดยตรงโอเคครับก็ ชนะบอทแบบเกือบแพ้ไปนะ ทุเรศจัดเลย โอเคกดออกไงวะ Attack from the Deep นะครับก็จะเป็นบทต่อไปก็จะเป็น ยูกิเจอกับคนใช้เด็ก เขาเรียกว่าอะไรเด็กน้ำนะผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับ อ๋อเนี่ย สึนามิ โอเค เราขอเริ่มทีหลังนะ มือเราไม่ค่อยดีนะผมว่า โอ้โห ได้เล่นดีเงี้ย เฮ้ย ถ้าเกิด demon ขึ้นจากตัวนี้ผมว่าแหลมเลยนะ field monster field return top deck มันบวก700นะ แต่ว่าพอจบก็ต้องเอาเข้า top deck เราจะลงยังไงให้มันไม่ตี monster เรา เพราะตอนนี้มัน1,800หมดเลย ถ้านอกจากจะทำอย่างนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นวิธีที่ ค่อนข้างโง่มาก โอเค มันไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะว่าการ์ดบนมือเราไม่ค่อยพร้อมนะครับ โอเค end phase มันถังเวยว่ะ เนี่ยแหละปัญหามาเยอะแล้ว อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ผมก็มึนอยู่ อันนี้แมมมอสแล้วก็ซิลเวอร์แฟง 1,200 800เท่ากันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละเผ่า เราลงแมมมอสก่อนแล้วกัน โอเค ลงแมมมอส ถ้าเราสวมนี้ก็จะ700จะเป็น1,900ยังไม่สวมนะครับ โอเค ตีไปก่อน
กลับมาเล่น
โอเค end phase นะครับ
ทำไมเล่นเกมมันโดนหลอกอะ เออว่า เราอยู่
โอเค เราลง Beaver Warrior นะครับ 1,200 เพราะว่า Defense มัน 1,500 นะ โอเค ส่วนใบนี้ไป เพิ่มอีก700นะครับ นี่ไง ผมว่าถ้าเกิด turn หน้ามันลง monster แบบ พลังตั้งต้นสูงๆผมว่าเราจะสู้มันไม่ได้นะ
เออ ไม่รู้ไม่ยังแบกไม่ผ่านได้ นี่
โอเค ลงฮอน
นี่
โอเค โจมตีการ์ดนะครับ โอเค มันหมอบแสดงว่าการ์ดบนมือมันไม่ดีแล้วนะ ถ้าตามความคิดผมนะครับ ถ้าเกิด bot ถ้า bot มันหมอบอะแสดงว่าการ์ดมือมันไม่ดีแล้ว
แตะไม่เป็นไร
นี่ไง
แตะ
โอ้โห มาได้ถูกจังหวะเป๊ะ Burning Land นะครับ ทำลายเวทฟิล
เฮ้ยไม่ มันคือตัวอะไรอ่ะไม่รู้
โอเคเอา Beaver Warrior ตีนะครับแล้วก็เอา Horn กับ Silver Fang ตีตามนะ โอเคครับ End Phase ถ้าเกิด turn หน้ามันขัดอะไรไม่ได้มันก็แพ้แล้ว โอเคลบ500กระตุก Demon มาพอดี สังเวย monster 1ตัวนะครับเราจะสังเวย Silver Fang นะครับ แล้วขออัญเชิญ Demon โอเคตี โอเคเอา Demon ตีโดยตรงนะครับ Direct Attack โอเค GG GG กับบอทไป โอเคครับเดี๋ยวผมมาขึ้นคลิปหน้านะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วไว้พบกับเกมนี้ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ